โอเคผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวสคริปต์ Last Piece นั่นเองนะครับผมก็เป็นสคริปต์ฟรีนะครับจากทางค่าย Xenon Hub นั่นเองนะครับทุกคนก็ สคริปต์ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ เพราะว่าเป็นสคริปต์ฟรีด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเรามา run กันเลยนะครับ ก็ฟังก์ชันเปิดปิดนะครับ ก็เป็นปุ่ม Control ด้านขวานะครับที่ อยู่ใกล้ๆลูกศรนะเออนั่นแหละนะครับ เปิดปิดนะครับผมเป็นฟังก์ชันเปิดปิดนะก็ auto farm นะครับ มันก็จะมีการฟาร์ม3โหมดนะครับ แล้วก็ผมจะทำสาธิตให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง คือผมเลยไม่เคยเล่น Last Piece เลยนะครับ โอเค เปิด stat มาก็มี2 stack เนาะ ผมก็จะอัพเป็น melee แล้วกันนะครับ ผมก็จะเปิดมา ก็จะอัพ auto stack นะเป็น melee นะครับ พอเราเปิดเข้าไปดูมันก็จะอัพให้เห็นไหมฮะทุกคน โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเริ่มฟาร์มเลยนะครับ โดยใช้โหมด1นะครับ ให้เรากด auto farm quest มันเปิดไว้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เปิด auto farm level นะฮะ แล้วก็เราก็เลือกอาวุธนะครับ เราก็จะเลือกเป็น combat ก็คือใช้หมัดตีด้านล่างตามสล็อตด้านล่างนะก็กดเลือกไปนะครับ มันก็จะฟาร์ม นะครับผม เห็นไหมฮะ ซึ่งโหมดแรกนะครับ จะเป็นการฟาร์มจากด้านหลังนั่นเองนะครับผม เห็นไหมฮะ ฟาร์มไวมาก แล้วก็เปิด auto stack นะครับนี้ค้างไว้ เห็นปะมันก็โหเร็วมาก เห็นไหม นะครับ โหมดที่2นะครับ เป็นการฟาร์มแบบอย่างนี้นะครับ เป็นการฟาร์มจากด้านล่างนะครับผม ก็สามารถฟาร์มได้ตามปกตินะครับ แต่แค่มันจะเป็นอย่างนี้นั่นเองเฉยๆ โหมดที่3จะเป็นการ ฟาร์มจากด้านบนนะครับ เห็นไหมฮะ นี่นะครับผม ถ้าดีก็ปรับไปโหมด1ก็ได้นะครับ มันจะดูสบายตากว่าไหม ไม่เลย โอเค โอเคครับ ผมก็จะหยุดฟาร์มก่อนแล้วกัน โอเค เห็นแล้วแป๊บเดียวเวล11แล้วนะครับ คือหากเวลาแบบคุณได้อาวุธอย่างอื่นมาแล้วมันไม่ขึ้นในเนี้ย ให้คุณกด refresh หนึ่งทีนะครับ ถ้าคุณกด refresh หลายทีมันอาจจะ bug นะ กด double click รัวๆอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อ่ะ ไม่มี bug โอเคดีละ teleport ก็จะเป็นการ warp จุดต่างๆนะครับ จะไปทะเลทราย หรือว่าเกาะมารีน นี่เกาะ starter เกาะแรกที่เราอยู่ตอนแรก อันนี้เกาะไฟ มารีนฟอร์ด โคโลเซียม บักกี้ บอส วอเตอร์เซเว่น แคนดี้ ฟิชแมน นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น ที่อะไรไม่รู้นะครับ ช่างมันนะ อันนี้เปิด random อ๋อ random ผลนะครับ ก็ใช้เงิน 250,000 นะครับ หรือว่าใช้ Robux 150 Robux นะครับ มีโอกาสได้ผล Legendary 1% นะครับ เออ ช่างมันเถอะนะครับ ก็มีแค่นี้นะผมก็ มารีวิวแค่นี้แหละนะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยนะครับ สคริปต์นี้นะครับ เพราะเป็นสคริปต์จากฟรีนะครับ ก็ฟาร์มชิลมากนะครับ โอเค ไปละ บ๊ายบาย